จ้าพี่น้อง พุ่น พุ่น บอกพี่น้องเห็นบ่ พุ่น ดีข่อยออกทางเลี่ยงพี่น้อง คันบ่ทางเลี่ยงข่อยมันเจ็บ บัดนี้ถนนคักพุ่นน่ะ พุ่นเบิ่งพี่น้อง เขาจอดเล่นพัทยากันจ้ะ
มันบ่เคลื่อนเลย
เลยมาทางเลี่ยงเลยจ้ะ ผู้ใดหลบได้หลบมาทางเลี่ยงได้เลยจ้ะเด้อ ผู้ใดบ่อยากติด บ่ขยับเลยจ้ะ ไม่ขยับเลยนะคะ เลี่ยงหนีได้เลี่ยงได้เลยจ้ะเด้อ ไปหูทางลัดจากพัทยาน้อยจ้า
บ่ขยับเลย อยู่แล้วบาง 4 ทุ่ม
บ่มองเล่นกันเล่นนะจะเปิดแลน
โอ้
น่าจะเปิดแลนจักเล่นเนาะ
เบิ่งมาพี่ บ่ได้ บ่เปิดแลน
น้ำมันดูด เครื่องมันดูดขึ้นไปเล่น นี่เด้
บ่มีดอกว่าเปิดแลน ไอ้เปิด โอ้ บัว บัว บัว
โอ้ นี่ ต่อน้ำอยู่คลองนี่บ่ เขาให้เอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ น้ำคลองเขื่อนมามื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง
อ๋อ เอาน้ำอยู่คลองเขื่อนนี่เองเลย
มาทางลัดจ้ะ ข้าจันปาดไปพุ่นเลยพุ่น
อิหยัง อิหยังเลย ตบไหลยังไง
กำลังเมือบ้านบ่ถาม
กำลังเมือบ้านครับ กูย่านมึงหนาวนั่นล่ะครับ เออ กูจะพามึงเมือบ้าน กูย่านมึงไข่แตก
ลุงกบมันว่า ลุงกบจะพาเมือบ้าน ลุงกบ
เออ พาเมือบ้านครับ ขออนุญาตพี่มอดหนาวครับ ขออนุญาตพี่มอดไข่แตก
ไปรถไฟ ไปรถลุงกบมันว่า
เห็นสภาพแล้ว ผมเขายังสาดอยู่เลย บ่กล้าแซงเขา ย่านลูกสาวเปียก
ปลาบัว
พาเมือบ้านแล้ว
ลัดทางลัดมาพี่นั่น คันซั่นบ่ได้กลับง่ายดอกพี่น้อง
วิวต้นพร้าวเขางาม
4 ทุ่มก็จะฮอดบ้านบ่บุ
โอ้ ต้นพร้าวนี่
เลยต้องมาทางลัดจ้ะ
เฮ็ดนาปังแหม เห็นสีแล้วอัดเฟือง
ตอนได้ยังสิฮอด
นี่แหละมันสุขสำบาย ชีวิตเกษตรนี่
4 ทุ่มบ่จะ
ปลูกมะม่วงกล้วยอยู่ข้างล่าง ปลูกสวน
แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง
ออร์แกนิกเขาข้างล่าง บ่อปลา
สวนเกษตรพี่น้อง สวนเกษตรผสมนี่แหละ มาศึกษาได้เลย
ที่เด็ดเลยนี่ พี่นะ
อะไรเฮ็ดคือเขา เขามีที่แล้ว เขามีที่แล้วพี่ เขาปลูกไปกระขาย ปลูกบัวขายพร้อม
นี่แหละมาเบิ่งกันเลย ที่เด็ดเลย
เฮ็ดเป็นคลองเลย ปลูกผักบุ้ง
ข้าวโพดก็ยังมี
เอามาแวะเลยนี่ ศึกษาได้เลย คลิปนี้แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า